ยกขึ้นยกลง จ้า อันนี้หลังแก้อาการนะคะ หลังบำบัด อาการปวดเอวร้าวลงสะโพกชาลงขานะคะ อันนี้ ยกขึ้นยกลง คนไข้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ไม่เจ็บไม่แป๊บตรงไหนเลย หายเลย
ฮะ
หายเลย
เอาหายแล้วนี่
อันเด็กไม่เจ็บไม่แป๊บ
<laughs> ไม่แป๊บแล้วใช่ไหมคะ
อันเด็ก
เช็คใหม่อีกทีค่ะ ยกขึ้นยกลงค่ะ โอเคค่ะ โอเค เอาข้างนี้ค่ะ ทั้งสองข้างไม่แป๊บแล้วนะคะ
ไม่เป็น
จ้าขอเชิญลงเดิน ลงมาเดินดูอีกนะคะเดินดู จ้ะเอาเดินกลับไปกลับมาแล้วก็แกล้งเหมือนเราก้มหยิบของค่ะ เดินกลับไปเดินกลับไป เดินกลับมาค่ะ ก้มค่ะ ปึ๊บ
อืม
หมายถึงไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเคลองเดินอีกรอบหนึ่งสิคะ คือก้มแบบไม่ต้องเก่งก้มแบบไม่ต้องเก่ง
ไม่เป็นไร หายแล้ว
โอ้ <laughs> หายจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่หายจริง
โอ้โห คือต้องอันนี้ต้องชม ผู้ไข่ด้วยนะคะ คือพี่นางเขา คือเคยนวดกันมาก่อนเนาะแล้วที่นี่เขาจะลมหายใจเขาดีนะคะ
ๆจ้ะ
คือเราเขาจะผ่อน เขาจะรีแลกซ์เขาจะรับความรู้สึกได้นะคะ เขาเซนซิทีฟเนาะ คือทุกจุดที่กดไปเขาจะรู้นะคะ แล้วก็ความอดทนสูงมากนะคะ หมอกับคนไข้ต้องร่วมมือกันนะคะ ในการบำบัดถึงจะได้ผลเนาะ
ใช่
อันนี้ก็นิดนึงนะคะ คือ จากที่เคยเป็นแล้วก็แก้มาครั้งนึงอยู่ได้ไปปีกว่า
หายใช่ใช่มีอาการมาเริ่มอีก
อาการเริ่มเพราะว่าอะไรคะ
<laughs> เป็นกัน ทำงานหนักดา ยกของหนัก
ทำงานหนักยกของหนักคือ นางเลี้ยงหมูนะคะ ขุนหมูยกหัวอาหารหมูนะคะ ยกของหนักเนาะที่นี่สันนิษฐานว่าหมอนรองกระดูกกระจุดหมอนรองกระดูกจริงๆค่ะ อันนี้คือเขาตะเกียบนะคะ ปรับกระดูกเชิงกรานตะเกียบหน้าตะเกียบหลังทำให้นะคะ ผลสรุปก็คือได้ผลเกินคาดในครั้งแรกนะคะ
หายเลยน่ะเนี่ยนั่งอย่างนี้ก็ไม่มีอาการอะไรเลย
ฮะ ปกติจะนั่งลำบาก
ใช่
ลุกก็โอยนั่งก็โอย
แล้วก็ ปวดขน่ง
จ้า
ว่าเป็นตะคริวนี่หมอว่าเป็นตะคริว
ผลตะคริวค่ะ ก็ฝากนิดนึงนะคะว่า ขอลองให้มาต่อเนื่องนิดนึงเนาะเพื่อตัวเองจะได้หายนะคะ หายขาดนะคะ จ้าขอบคุณค่ะ